Hello, Madam I Kids. Good morning, sunshine. Open your eyes. Dreams and
So, whenever you look up at the sky, remember Leela, and know that your own light, your own unique sparkle, matters too. Thanks for listening. If you enjoyed this little story, please give us a like and subscribe for more tales. Sweet dreams.
มาที่ CapCut นะคะ แล้วเราก็จะมาสร้างการ์ตูนด้วย เอ ไอ หรือสร้างหนังด้วย เอ ไอ ก็ได้นะคะ มาที่สร้างด้วย เอ ไอ หลังจากนั้นเราก็ให้ ChatGPT นะคะ แต่งนิทานสำหรับเด็ก ภาษาอังกฤษ หนึ่งนาที ให้ เอ ไอ เป็นคนเขียนพรอมให้นะคะ แล้วเราก็ไปที่นี่นะคะ ว่าจะเอา character ไหนนะคะ เลื่อนตรงนี้นะคะ ก็เป็น comic หรือ comic strip หรือว่าจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ก็เลือกเอา ไปลองเล่นดูนะคะ แล้วเอาสั้นๆ กดตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกเสียง ชอบเสียงไหนนะคะ เราก็ไปเลือกเอา
Hi there.
ฟังแล้ว
Hi.
เลือกหนึ่งนาที สามนาที ห้านาที สิบนาที แล้วก็เอาสิบหกเก้าเป็นแบบลง YouTube แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาพร้อมมาวาง จบๆไปนะคะ แล้วเราก็กดสร้างนะคะ แค่นั้นเลย กดสร้างจบ แค่นั้นทำวิดีโอได้แล้วเรียบร้อย CapCut Pro นะคะการ์ตูนค่ะ
Once upon a time, in the vast and quiet night sky,
โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เช่นนี้แล้วก็ลบออกถูกไหมคะ ลบได้ ลบได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ อ่า
Leela would try her very best to shine.
ว่าตรงไหน โอเคแล้วพร้อมแล้วก็คือส่งได้เลย เอาง่ายๆ
Sweet dreams.
จบนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไปต่อยอดกันเองเนาะ ส่งออก ก็ดาวน์โหลดนะคะ เลือกคุณภาพเอา จะเอาแบบสูงสุดพีค สี่ เค คอมเราได้ไหม หรือจะเอาแบบไม่ต้องดีมาก แต่ทดลองก่อนก็สามร้อยหกสิบ พี อันนี้คือคุณภาพแย่สุด อันนี้คือคุณภาพสูงสุดนะคะ เราก็เอาสักกลางๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะว่าเขาบอกว่าแบบขนาดนี้เหมาะกับ TikTok นี่เหมาะกับ TikTok Ad นะคะ อยากจะดูแบบโอ้โหเป็นหนังเลยก็ สี่ เค อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมชัดเจน อ่ะ เราก็เอาเอาแนะนำบน TikTok ไปก่อนนะคะ ส่งออกจบนี่แหละ ทำการ์ตูนไม่ถึง ห้านาทีที่ของจริง โอเค ส่งออกแล้วนะคะ แล้วก็ไปมาดามคิดนะคะ ไปดูงานกัน
Begins once upon a time, in the vast and quiet night sky, lived a tiny star named Leela. Every evening, as the world below fell asleep, Leela would try her very best to shine. But her light was just a faint twinkle, so small that it seemed no one ever noticed her among the brilliant constellations. "I'm just too little," she would sigh to the darkness. "My light is too small to ever make a difference." One night, the wise old moon, with his gentle, silver glow, heard her sad whisper. He looked down at Leela and said softly, "My dear Leela, you must remember that even the smallest light can guide someone through the dark." Hearing this, Leela felt a tiny spark of hope. She took a deep, starry breath and focused all her energy, glowing with all her heart. Her gentle sparkle suddenly beamed out, lighting up the path for a sleepy little bird trying to find its way back to its nest. From that night on, Leela shone proudly, knowing her light, no matter how small, truly mattered.